Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญกว่า ประโยคนี้ได้ยินกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เมื่อก่อนอาจจะฟังผ่านๆ ไม่ได้สนใจจะเอามาเทียบเคียงกับชีวิตประจำวัน แต่พอลองตีความดีๆกับสถานการณ์ปัจจุบัน ก็ต้องชื่นชมคนคิดคำพูดนี้คนแรก บางเรื่องก็จริงอย่างเขาว่าค่ะ วันหนึ่งหากเราเป็นคนดัง หรือต่อให้ไม่ดัง แต่มีคนที่เกลียดชังเราอยู่ ไปขุดอดีตของเราขึ้นมาแฉในโซเชียล เช่นคลิปเด็ด คลิปด่า คลิปหลุด แชทหลุด หรืออะไรต่อมิอะไรของเราที่เคยทำไว้ในอดีต ซึ่งเป็นเรื่องอับอายขายหน้ามาแบล็กเมลกัน ถึงเวลานั้นก็ต้องปล่อยไป ช่างหัวมันค่ะ เพราะมันคืออดีต หากมันไม่กระทบชีวิตในปัจจุบันของเราหรือของใคร ก็ไม่รู้จะโศกเศร้าเสียใจโมโหทำไม กับสิ่งที่ผ่านมาและกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องยอมรับหรือปฏิเสธก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมา มีนักแสดงคนหนึ่งเคยทำคลิปหลุดตั้งแต่ยุคยังไม่มีโซเชียล ทั้งที่สิ่งที่เขาทำไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยด้วยซ้ำ กว่าเขาจะผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ มันยากจนเกือบจบชีวิตตัวเองเพราะโรคซึมเศร้า ทุกวันนี้เขาสบายดีแล้ว แต่ยังคงมีบางคน ในยุคที่โซเชียลพร้อมทำลายล้าง พยายามขุดอดีตของเขาขึ้นมาล้อเลียนซ้ำๆวนๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจและน่าตำหนิมาก ทุกคนล้วนเคยมีอดีตที่ผิดพลาดหรือมีปมในใจ แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่อดีตเหล่านั้นนะคะ แต่เป็นการถูกซ้ำเติมจากใครที่ไม่รู้จักกันจำนวนมาก ที่ยังตามมาหลอกหลอนถึงปัจจุบัน เสมือนวันแรกที่เขาทำพลาดไปโดยที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตนั้นได้ แม้แต่ในวันที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว หากใครมาค้นเจอแชทหรือรูปภาพบางรูปในคอมพิวเตอร์ หรือในโทรศัพท์ แล้วแคปมาแชร์ต่อ หรือปล่อยคลิปนั้น เราก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาอับอาย แก้ตัว หรือต่อว่าต่อขานคนที่เจอ คนที่ปล่อย คนที่แชร์ และคนที่บูลลี่เราได้อีกเช่นกัน จึงมีคำพูดที่ว่า อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญกว่า แต่สำหรับหลายคนเมื่อมาถึงจุดที่อยากเป็นคนสำคัญ หรือผู้นำก็ต้องมีความน่าเชื่อถือ อดีตกลับเป็นสิ่งสำคัญนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยทำไม่ดีเอาไว้ มันตามมาไล่ล่าปัจจุบันมาติดๆ จึงมีข่าวให้เห็นทุกๆวัน ฉะนั้น แมกโนเลียมองว่า หากอยากเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนสำคัญ หรือเป็นผู้นำก็ตาม ควรสำรวจตัวเองก่อนว่า อดีตจะมาทำร้ายปัจจุบันของตนเองหรือไม่ และพร้อมจะรับผลกระทบนั้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ